จะบอกว่าโดนเพลงลิขสิทธิ์แน่เลยอะทุกคน
อันนี้มันเพลงไทยไงเพลงไทย
ก็คือ มานั่งอยู่ที่ Chill and Grill นะคะ แต่ว่าสามารถสั่งข้าวมันไก่มณเฑียรได้นะคะ ก็คือสั่งไป2นะคะ เซตละ 360 บาทนะ อันนี้มี service VAT ไหม อ๋อ รวมแล้วนะคะ 360 ต่อเซตก็คือรวม service VAT แล้วเนาะ
ที่เดี๋ยว
มาแล้วโอ้ยน่ากินมากเลย เซตละ 360 บาทนะคะ โอ้ย ไก่เนื้อบางมาก จริงๆคิดกินกับแม่ก็ได้เนี่ย โอ้ย น้ำจิ้มมี4แบบด้วยกันเนาะ เดี๋ยวรีวิวดีกว่า แล้วก็ อุ้ยอันนี้มันเยอะกว่า
จะเปลี่ยนอะไรตรงไป
ลืมบอกไปเลยว่าเขาบอกว่าให้สั่งสะโพก เขาบอกว่าอย่าสั่งอก เพราะว่ามันจะแห้ง ให้สั่งสะโพกกับน่อง
เหรอ
เออ
แล้วอันนี้รู้ได้ไงว่าเป็น
โอ้ยอันนี้ปีกไก่ทอด อันนี้ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นอกเนาะ อร่อยไหมครับ กรอบแล้วใช่ไหม กินหมดไป1ชิ้นแล้ว อ่ะถอดแมสออกมาสิลูก ถอดแมสออกมาเลยดีๆมา จะได้กินดีๆ เออ เอามาให้แม่ โอเค กินเลย ดูคิดทำ อร่อยเลยเนาะ
มันต้องจองด้วยเนี่ยตอนแรกเห็นคนน้อย
เออ เขาก็ถามเราว่าต้องจองไว้ไหม ก็โอเค เรามาลองชิมดูนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้าได้มากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบเสียงเพลงดังมาก มาลองชิม เขาใจดีอ่ะ
ๆมันเป็น
เขาให้น้ำซุปชีสด้วยอ่ะ น้ำซุปก็อร่อย เราไม่รู้ว่าเนื้อไก่มันเป็นเนื้อส่วนไหนอะทุกคน ลืมไปว่าน่าจะสั่งเขาว่าเอาน่องกับสะโพกเนอะ เขาบอกมันจะนุ่มกว่า ให้ดู โฟกัสไหม อยู่เฉยๆ กล้องอยู่เฉยๆ เดี๋ยวทำเอง โฟกัสไหม
ไม่
<laughs> กล้องไม่โฟกัส กล้องต้องอยู่เฉยๆโฟกัสไหม
ไม่
ไม่เป็นไรอะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ มาลองชิมดูก่อน น้ำจิ้มมี4แบบเนอะ เป็นแบบข้าว
จะเอาถ่ายมัน
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบข้าวมันไก่เนาะ แล้วก็น้ำจิ้มขิง แล้วก็เป็นซอสหวาน และอันนี้เป็นอะไรเหมือนแบบ เหมือน น้ำจิ้มจีนบอกไม่ถูก อ่ะ เดี๋ยวมากินเลยแล้วกันเนาะ เอาน้ำจิ้ม งาก่อนไหม ถ้าจะมัน โอ้ไก่นุ่มมากเลยอ่ะ ตัดทีเดียวขาดเลยอ่ะ
หนูกินแต๋วเปล่า
ไก่นุ่มมาก แต่ว่าน้ำจิ้มงาไม่ค่อยเข้า ส่วนตัวคิดว่าต้องเผ็ดหน่อย ลองน้ำจิ้มเผ็ดแล้วกันเนาะ มันน่าจะโฟกัสนะเนี่ย ไม่เลยใช่ไหม
ไม่ บอกแล้วไงโฟกัสที่หน้าคนเท่านั้น ไม่ต้องทำอะไรมันโฟกัสหน้าคน
ดีกว่าน้ำจิ้มงา ไก่นุ่ม
โอ้
โอเคอ่ะ คิดกินข้าวด้วย คิดกินแต่ ไก่ทอด ข้าวจะเหลือ ไปกินกันละ นุ่มจริงแต่ไม่ถูกปากที่สุด ก็นุ่มจริงแต่ว่า รู้สึกว่าข้าวเม็ดมันหักอ่ะ มันเล็กอ่ะมันไม่เรียวเลย
โดนดู
มันไม่เรียว เอาเหรอ
อาหารเขาเยอะมากเลย
อะไรเยอะมากนะ
เนี่ย
อาหารเยอะไหม มันเยอะน้ำจิ้มมาลูก เหมือนบุหรี่
นี่น่าจะอ้างสุด
น้ำจิ้มที่เป็นซีอิ๊วดำ ปกติไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว แต่พอมาราดก็ โอเค เสียดายที่ไก่มันเย็นไปหน่อย ไก่เย็นน้ำซุปเย็นข้าวเย็นเพราะว่า มานานแล้วใช่ปะ เออ มันน่าจะร้อนกว่านี้เสียดาย
เปิ้ล ไอกระเทซอส
กัดขาด นุ่ม เสียดายข้าว อยากจะให้เม็ดร่วนกว่านี้ แต่ไก่นุ่มจริง สะพานเปิดแล้ว
เอามาหาก่อน
เปิดไฟแล้ว ไม่เห็น ก็มา รีวิวข้าวมันไก่นะคะ หลังจากที่ได้กินไปเนาะพอดีเราไปที่มณเฑียรริเวอร์ไซด์ด้วยนะคะ พระราม3เนาะแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าที่ดังแล้วก็อร่อยน่าจะอยู่ที่สุรวงศ์หรือเปล่านะคะ เป็นมณเฑียรสุรวงศ์อะเนาะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ chain เดียวกันมันก็น่าจะสูตรเดียวกันสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องชายบอกว่าต้องไปลองที่สุรวงศ์เพราะว่าที่สุรวงศ์อะเด็ดอร่อยอะไรเงี้ยเราก็แบบหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังจากที่กินไปนะคะ มีความรู้สึกว่าข้าวอ่ะมันไม่ได้เรียงเม็ดนะ ลักษณะมันจับกันแบบเป็นก้อนหน่อย แต่คือไม่ได้เป็นไม่ได้หมายความว่ามันแฉะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกับว่าเขาจะออกแนวแบบจับกันเป็นก้อนๆไม่ได้แบบเป็นเม็ดร่วนละเอียดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นเม็ดร่วนๆเรียงเม็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้าวมีความหอมเนาะน้ำซุปก็โอเคใช้ได้เด็ดก็คืออยู่ที่ตัวไก่นะคะ ตัวไก่ก็คือนุ่มแล้วก็หนามากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเสิร์ฟมาร้อนๆมันน่าจะแบบเพิ่มความอร่อยมากกว่านี้นะคะ อันนี้คือทุกอย่าง เย็นหมด มันก็เลยรู้สึกว่ามันก็ข้าวมันไก่มันต้องก็ต้องกินร้อนๆเนอะมันอันนี้มันกินเย็นๆชืดๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยลดระดับความอร่อยลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าถ้าไปกินที่สุรวงศ์นะคะ จะเป็นยังไงเนาะก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากจะไปลองที่สุรวงศ์เหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ก็คงแบบ น่าจะสั่งแค่ชุดเดียวนะ เพราะว่ามันเยอะมากทุกคนก็คือ1คนนะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะแนะนำว่ากินแค่ชุดเดียวก็พอแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ ก็อิ่มแล้วเนาะแต่ว่าอย่างพ่อคิดอย่างเงี้ยกินคนเดียวก็จุกก็ถือว่าจุกเลยนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 360 บาทเน็ตแล้วนะคะ ที่ Riverside เนาะไม่แน่ใจว่าที่สุรวงศ์จะราคาเท่ากันหรือเปล่านะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการลองเนาะ แต่มีความรู้สึกว่าเขาทำแนวๆเหมือนข้าวมันไก่สิงคโปร์อะค่ะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์เนื้อไก่จะนุ่มแบบนี้แหละ แล้วก็จะมีเหมือนแบบมีน้ำแล้วก็มีถั่วงอก รองอยู่ข้างล่าง แต่ว่าอันนี้เป็นแตงกวาเนอะ แต่ ที่สิงคโปร์ก็อร่อยอะอร่อยกว่า เพียงแต่ว่าที่สิงคโปร์น้ำจิ้มเขาจะไม่ถูกปากคนไทยเนอะแต่เรื่องข้าวเรื่องไก่เนี่ยไว้ใจได้เลย เท่าที่เคยไปสิงคโปร์นะคะ คือเข้าร้านไหนก็อร่อยทุกร้านเนาะสำหรับข้าวมันไก่นะคะ ก็โอเค ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ